แฟนๆห่วง พระเอกรุ่นเดอะบาดเจ็บซี่โครงร้าวขีดกลางกล้ามเนื้อฉีก แฟนๆเป็นห่วงส่งกำลังใจให้กันใหญ่หลังมีรายงานว่าอมิตาพอพัจนแอมิทอบแบชเคนนักแสดงระดับตำนานแห่งวงการบันเทิงอินเดียวัย แปดสิบ ปีซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกได้รับบาดเจ็บระหว่างถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่จนซี่โครงร้าวขีดกลางกล้ามเนื้อฉีก โดยเจ้าตัวโพสต์โซเชียลอัปเดตกับแฟนๆว่า ช่วงซี่โครงของเขาได้รับความกระทบกระเทือนจนร้าวและกล้ามเนื้อฉีกขาดทำให้รู้สึกเจ็บมากทั้งระหว่างที่เคลื่อนไหวและหายใจแพทย์จึงแนะนำให้เขาพักรักษาตัวเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดก่อนบินกลับไปพักฟื้นรักษาตัวต่อที่บ้านพักในมุมไบและจากคำแนะนำของแพทย์ สำหรับแฟนๆที่ไปรอพบเขาที่บริเวณหน้าบ้านพักทางนักแสดงรุ่นใหญ่รายนี้ก็แจ้งย้ำว่าขอให้ไม่ต้องมากันเพราะเขายังเคลื่อนไหวไม่สะดวกจึงจะไม่ได้ออกมาพบใครได้แน่นอน